สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะทุกคน หลังจากที่แป้งเนี่ยได้เอ่อไม่ได้ทำ YouTube มา เจ็ด วันนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยแป้งจะมาสอนทำผมสีขาวแบบอนิเมะนะคะทุกคน ก็คือในเกมเนี่ยสามารถทำผมสีขาวได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ขาวในแบบเรฟที่เราต้องการนะทุกคน แบบบางคนเนี่ยต้องการเป็นแบบเป็นสีขาวจริงๆ สีขาวแบบสีขาวเหมือนนมจืดอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าในเกมเนี่ยทำได้แค่แบบขาวอมเทาๆนะคะ มันเป็นขาวเงาๆเนาะ ในคลิปนี้เนี่ยแป้งก็เลยจะสอนทำผมสีขาวตามอนิเมะหลายๆเรื่องนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกให้เราเนี่ยใส่ชุดนินจาทั้งตัวผู้หญิงและตัวผู้ชายนะ และจับมือกับผู้หญิง อันนี้จะเป็นขั้นตอนการทำฝาแฝดนะคะทุกคน แป้งขอไม่ลงรายละเอียดมากนะ เพราะว่าแป้งเคยสอนทำฝาแฝดไปแล้ว อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ใครที่ทำฝาแฝดไม่เป็นก็สามารถกลับไปดูที่ช่องแป้งได้เลยนะคะ แป้งเนี่ยสอนทำหลายแบบเลยเนาะ ว้ามาที่ตัวผู้หญิงนะคะ ให้เราเนี่ยคุยกับฝาแฝดของเราและตีสนิทเนาะ เราก็จะกด I love you เนาะ พอได้แบบนี้เนี่ยเราสนิทกันเนี่ยให้เรากด Chara Edit ช่องสีม่วงๆข้างเสื้อนะ กด Eye Color เปลี่ยนสีตาเป็นสีน้ำเงินนะคะ ใช้สีน้ำเงินเท่านั้นเนาะ ต่อมามาที่เมนูของตัวเองนะคะ Chara Edit Item Edit เลื่อนลงมานะคะทุกคน ให้เรากดข้างๆ Color นะ กด Normal ตัวของเราเนี่ยจะกลายเป็นสีขาว ส่วนตัวของเพื่อนเราเนี่ยฝาแฝดเราก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ให้เราเนี่ยกดมาที่ Chara Edit ของเพื่อน และกด Hair Color เปลี่ยนสีผมนะคะ นะคะ เมื่อกี้เสียงหาย ให้เรากดเป็นสีขาวขั้นสุดเลยเนาะ อ่ะ เพื่อนก็จะกลายเป็นขาวแบบนี้ ต่อมาให้เราเนี่ยไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดเจ้าสาวนะคะ เพื่อที่จะทำบั๊กเปลี่ยนหัวเนาะทุกคน ต่อมาเราก็กดอุ้มผู้หญิง ว้ามาที่ตัวผู้ชายใส่ชุดนินจานะคะทุกคน ว้ามาที่ตัวบอย กดอุ้มผู้หญิงนะคะ มันก็จะกางแขนแบบนี้ให้เรากดปล่อย วาร์ปกลับมาที่ตัวผู้หญิงตัวเรา ปล่อยฝาแฝดของเรานะคะ แล้วเราก็ไปหาตู้เสื้อผ้าที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ ทุกคนตรงไหนก็ได้นะ ให้เราเปลี่ยนเป็นชุดนินจาก่อนนะคะทุกคน หลังจากนั้นอยากจะเปลี่ยนเป็นชุดอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นชุดนินจาแล้วไปเปลี่ยนเป็นชุดอื่นเลยเนี่ยมันจะไม่ได้นะคะทุกคนต้องเปลี่ยนเป็นชุดนินจาก่อนนะ และเราก็สามารถทำชุดอื่นได้เลยนะคะทุกคน อยากแต่งหน้าเปลี่ยนสีตาเพิ่มเติมก็ทำได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะคะ แป้งขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ